สวัสดีค่ะ พบกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ พบกับรถสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ กับ All New Triton นะคะ ตอนเดียวขับสี่นั่นเองนะคะ ที่คันนี้นะคะมาพร้อมชุดแต่งจัดเต็มออฟโรดไปเลยนะคะ เดี๋ยวบีพาลูกค้ามาชมแบบใกล้ๆเลยนะคะ ว่าความสวยอะเท่ดุเป็นยังไงนะคะนี่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเอง ซึ่งตัวขับสี่นะคะเกียร์ตัวตอนเดียวเนี่ยจะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ จะสังเกตเลยค่ะว่า All New Triton ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ ก็คือมีการปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในแม้แต่เครื่องยนต์ก็เปลี่ยนนั่นเองนะคะ เป็น Hyper Power หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะคะ ขนาดเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ มีการปรับเปลี่ยนด้านหน้านะคะ ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่งให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นี่ขนาดตอนเดียวยังเท่ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าบีพามาชมกับ กระบะสี่ประตูเพิ่มเติมนะคะ วันนี้บีพามาดูชุดแต่งนะคะสำหรับสายแต่งนะคะ ลองดูนะคะ เพื่อเอาไปอ่าเป็นตัวอย่างนะคะ ในการตกแต่งได้เลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นคันสีเทานะคะ มีการติดตั้งนะคะ ในเรื่องของซุ้มล้อและตัวล้อแม็กนั่นเองนะคะ ซึ่งล้อแม็กเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบของเราได้เลยนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะนี่ค่ะ เลือกลายได้นะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของบันไดนะคะ นี่ของ Outlander สวยมากๆนะคะ ถือว่า Outlander นะคะมา เร็วมากนะคะสำหรับการตกแต่งเนี่ย Outlander นี่คือมาแบบตามต้องการจริงๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ roll bar นะคะ พร้อมผ่าตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็คือแข็งแรงใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะ ติดตั้งนะคะสำหรับขนของขนอะไร หรือว่าเราอยากจะไปเอ่อแคมปิ้งต่างๆเนี่ย คือคันนี้จบแน่นอนนะคะ นี่แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวกันชนท้ายเหล็กนั่นเองนะคะ สามารถลาดจุกเพิ่มเติมได้ด้วย นี่ค่ะ และจะบอกว่าตัวใหม่นะคะ ในเรื่องของการขนของนะคะขนอะไรก็ตามเนี่ย สามารถจุของได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ มากขึ้นกว่าเดิมและจุได้อัดเต็มแน่ๆนะคะ นี่สำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากจะทดลองขับนะคะ หรือว่าอยากมาสัมผัสคันจริงๆเนี่ยสามารถที่จะแวะมาได้ที่มิตซูออโต้เฮาส์ของเราได้เลยนะคะ หรือว่าอยากสอบถามโปรโมชั่นมิตซูนะคะ ของบีนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษจัดให้เต็มนะคะ ยังไงสนใจทักมาหาบีศูนย์แปดเก้าหนึ่งแปดห้าสี่สี่ห้าเก้าเดี๋ยวเจอกันค่ะ